สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกโมงเช้าครับ แจ้งให้ท่านผู้ชมทราบครับวันนี้อย่าลืมนะครับ ตรวจผลลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ตรวจวันแรกได้ ซึ่งเริ่มตรวจได้วันนี้เป็นต้นไปครับ เฉพาะผู้ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐเอาไว้แล้ว ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง แปด กันยายน หกห้า นะครับ ผู้ลงทะเบียนระหว่างวันที่ ห้า ถึง แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรวจผลลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ วิธีการตรวจนะครับก็ไปที่เว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เมื่อกดเข้าเว็บไซต์แล้ว ขั้นตอนที่สองก็กดที่เมนูตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะครับ เสร็จแล้วก็จะเด้งหน้าตรวจสอบขึ้นมา ก็พิมพ์เลขประชาชน สิบสาม หลักของผู้ลงทะเบียนเข้าไป แล้วกดเลือกวันเกิดเดือนเกิดปีพศเกิด แล้วกดตรวจสอบข้อมูลนะครับ หากผลการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน ปรากฏว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์ ท่านก็ไม่ต้องทำอะไรต่อไป ให้รอตรวจผลว่าท่านจะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่ ซึ่งเขาจะประกาศผลทางเว็บไซต์ มกราคม หกหก ครับ รอตรวจนะครับ รอลุ้นว่าจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ต่อไปนะครับ แต่ถ้าหากว่าผลการลงทะเบียน ไม่สมบูรณ์ อันนี้มันจะมีค่าเท่ากับท่านยังไม่ได้ลงทะเบียนเลย ท่านจะไม่มีสิทธิ์ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอย่างแน่นอน ฉะนั้นท่านต้องแก้ไขให้เสร็จ ภายในไม่เกินวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยผู้ลงทะเบียนทางเว็บไซต์หรือลงทะเบียนออนไลน์ ใครที่ลงทะเบียนแบบไม่มีครอบครัวหรือลงทะเบียนแบบโสดเอาไว้ ถ้าตรวจแล้ว ผลการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ให้ติดต่อขอแก้ไขการลงทะเบียนณหน่วยรับลงทะเบียนใดก็ได้นะครับ ส่วนผู้ลงทะเบียนแบบมีครอบครัว ลงทะเบียนทางเว็บไซต์ หากตรวจผลแล้ว ผลการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ให้ขอแก้ไขหน้าหน่วยรับลงทะเบียนที่ระบุไว้ในตอนลงทะเบียนทางเว็บไซต์นะครับ ว่าท่านระบุว่าจะส่งเอกสารที่หน่วยลงทะเบียนไหนจังหวัดใด นั่นแหละครับ ท่านติดต่อแก้ไขที่หน่วยรับลงทะเบียนนั้นนะครับ ขณะที่ผู้ยื่นลงทะเบียน ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียน ส่งณหน่วยลงทะเบียนใดนะครับ ถ้าท่านตรวจผลการลงทะเบียนแล้วมันไม่สมบูรณ์ ก็ให้ติดต่อแก้ไขณหน่วย รับลงทะเบียนที่ท่านไปยื่นใบลงทะเบียนไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนั่นแหละครับ เอาละครับ ก็ตรวจผลลงทะเบียนนะครับ วันนี้อย่าลืมนะครับ หากผลการตรวจสอบการลงทะเบียนลงทะเบียนสมบูรณ์ก็รอลุ้นรับสิทธิ์นะครับ หากผลการตรวจสอบการลงทะเบียนลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ก็แก้ไข ให้แล้วเสร็จก่อนวันที่สามจึงจะมีสิทธิ์ลุ้นสามพฤศจิกายนครับสามพฤศจิกายน จึงจะมีสิทธิ์ลุ้นว่าจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ต่อไปครับ สวัสดีครับ